อายมาลีเข้ามา เจมาลีอ่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับ ผมทีมงานลานมังกรฟ้ากับทีมช่างนะครับ ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊มซัมเมอร์ ให้กับคุณป้ามะลินะครับ ป้ามะลิแกอยู่หมู่ที่ 8 นะครับ บ้านหัวประแจ ตำบล อุดมธัญญานะครับ อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซัมเมอร์ตัวนี้นะครับที่เราใช้ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ให้น้ำอยู่ที่ 15.5 คิวนะครับ เป็น AC และ DC นะครับซัมเมอร์ตัวนี้
น่าเล่นจังเลย
ส่งสูงได้ 70 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบซัมเมอร์ตัวนี้ บ่อนี้เราทำการหย่อนไป 6 ท่อนนะครับ เจอน้ำอยู่ที่ 8 เมตร หรือ 2 ท่อนนะครับนี่น้ำดีนะครับ ออกเต็มท่อเลย ตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะครับ ผมใช้กระแสไฟฟ้า รีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ออกแรงครับ น้ำเต็มท่อเลย 15 คิว 15.5 คิวนะครับบ่อนี้ กับแผงที่เราใช้นะครับ 8 แผงนะครับ เป็นแผง โพลี330 วัตต์นะครับ แผงจะอยู่ไกลนะครับ ห่างประมาณสัก 30 เมตรได้นะครับ แผงที่เราใช้นะครับ แผงโพลี330 วัตต์จำนวน 8 แผงนะครับครับ ซัมเมอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โครงสร้าง เหล็กกาวไนท์อย่างดีนะครับ สวยงามนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย กล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เราเจาะ รูระบายอากาศ ตัวนี้มี2กล่องนะครับ แกใช้ทำเป็น2ระบบนะครับ ใช้กับซัมเมอร์กับ และอีกตัวหนึ่งเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็น AC และ DC นะครับ ลูกค้าในเขตอำเภอตากฟ้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ร้านนี้เลยครับ ร้านมังกรฟ้าตลาดลานสักนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ สายไฟเราเก็บเรียบร้อยนะครับ ใต้แผงเหล็กกาวไนท์อย่างดีนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ เขต ในอำเภอตากฟ้านะครับ สนใจ ซัมเมอร์ พร้อมแผงโซล่าเซลล์นะครับ เรามีทุกขนาดนะครับ ติดต่อไปที่นี่เลยครับ ร้านมังกรฟ้าตลาดลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ ครับนี่ครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ